โอ้โหโดนทิ่มหัวเลยแมงมุมระยำ แม่งเอ้ยมึงเจ๋งนะเหรอ โอ้ shit what the fuck ไอ้เชี่ยนี่แม่งชนกูจำได้ มึงเลงมึงสแกนกูละ อย่าทิ่ม hell yeah โอ้ยโอ้ชนกูแล้วอย่าทิ่มอย่าทิ่มไม่ลุกขึ้นมาสิเควินไอ้โง่เอ้ยโดนทิ่ม สีเซอร์ โอ้โหมีทิ่มสองครั้งเลยมึงกลัวกูไม่ตายเลยไงอะมึงทิ่มหัวกูทะลุเนี่ยแมงมุมระยำอุ้ย So the crustiest way back home back home เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อกับดัก เขาเนี่ยขามึงแน่ <laughs> โดยกับดักอันนี้แหละ บ้า โดยกับดักอันนี้แหละทำให้มึงดาวดิ้นอย่างทรมาน <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มึงกูเควินมึงได้ล้างแค้นแล้วมึงฆ่ากูไป5ชีวิต มึงดูกูล้างแค้นแน่ตรงนี้ใช่ไหมเอาเลยเอาเลยสวัสดีพวกครับเอาเลยครับเติมระบายครับพี่ เอาไอ้สัตว์ ผิดที่ผิดที่ครับพี่ครับเชิญครับ ตาบายครับ เอาไอ้สัตว์นี่มันเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย นะครับคราวนี้มึงไม่มีรอดแน่มึงเจอ สแกนกูดิ มึงโดน ไอ้ควายเวล โดนไปหนึ่งดอกโอ้โหโง่ว่ะ เล็งดิ จัดเต็มจัดเต็ม โดนกัดเป็นไงอะไรโง่เก็บ ไออันที่สามแม่งดักกูอะอะไรวะอันที่สามมันไม่มีการสแกนเลยมาก็ทิ่มกูเลยอะใครจะไปตั้งตัวทันวะ ฮ่า มึงเจ๋งนักใช่ไหมมึงเจอเควินกูล้างแค้นนะสัส เควิน the payback มึงสแกนสแกนอันที่สามมึงรีบใช่ไหมอัน โดนไปหนึ่งดอก มาครับมาครับ เชิญครับพี่ครับ อันนี้ครับ แขนกูทำแขนอุ้ยนั่นไงเนียนเนียนเนียนนะเร็ววะมึงเร็ววะกูเร็ววะ มึงเร็ววะมึงอะ เร็วเหรอมามึงเร็วเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยมึงจะเอาไงของมึงเนี่ยอย่าเร็วนะเว้ยอย่าเร็วนะเว้ยกูไม่รีบ โดนงาบหมดเลยโง่ เฮ้ยแมงมุมแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บน ต้นไม้ กูเห็นแต่อยู่บนหลังคาไอ้เหี้ยนี่อยู่บนต้นไม้ตัวแม่งเบลเลอร์เลยไอ้เหี้ย สไลด์นอนแล้วเควิน โอ้นี่มันรังแมงมุมชัดๆโอ้นี่มันซากอะไรกันเนี่ย เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรเควินเอ้าขามึงติดไม่นี่มันกับดักแมงมุม ช่วยด้วยอย่าฆ่ากูเลยเนื้อกูไม่อร่อยหรอกไม่ อย่าแดกกูนะ กูรอดแล้ว กูหายใจไม่ออก เควิน ฉันนึกว่ากูจะตายไปแล้ว What the Hey where you go man อ้าว What the โอ้ยมีมึงหลอกกูเหรอเนี่ย เร็วมาก เร็วมึงอะโอ้โหตุ๊กตามาหลอกเป็นอะไรที่ชัดแจ้ง เฮ้ย โอ้โหกับดักมึงแจ่มแจ้งมาก กูว่าใครมาโหดแม่งก็ต้องตายวะ อย่าอุ้ยอุ้ยรอดกูรอด แฮปปี้บอกแล้วมึงไม่มีอะไรฆ่าเควินได้หรอกเควินกูอมตะไอสัตว์เควินกูชาวล็อกไอสัตว์ ชาวล็อกก็ไม่มีวันตายเว้ย ไปเลยเควินเควินเอ้ยโอ้วีปี ยิปปียิปปี ตอกแตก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 แม่ ตอกแตกตอก แม่เอ้ยอย่าตกนะเควินไปเลยเควินตอกแตกอึ๊บ ทำไมมันไกลขนาดนั้นอะ ยอกทหารกดเก้า นี่ทหารกดเก้าแล้วมึงอะไรเนี่ย ดูจากสังเกตนะฮะจะมีไม้ดันนั่นไว้และอีกฝั่งหนึ่งจะเจอต้นไม้ที่กำลังใกล้จะหักนะฉะนั้นมันก็คือกับดักนะครับ เราจะเข้าไปดันไปฝั่งนู้นนะฮะ ไอ้โง่เควินมึงดันดิวะ เฮ้ย แสดกิ่งไม้มันช่างเปราะบางเหลือเกิน กิ่งไม้ช่างเปราะบาง เปราะบางเหรอเปราะบางเหรอ เปราะบางเหรออย่า ชื่อ โถ่เอ้ย บ้าชิบ กำลังนั่งคุ้นคิดอยู่นะฮะ อุ้ย ว่าแต่ Hell yeah โอ้ ว้าว โอ้ยไม่ได้แดกครับเป็นไงครับไอ้ควายกากใครก็หลบได้ นี่ ไม่จริงจริงเควินทำไม่ได้เว้ย ไปเลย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  โอ้ โห คราวนี้มึงใส่เหล็กมาเลยเนี่ยไม่เบาเลยเนี่ย โอ้โห มีนั่นด้วย สุดยอดไม่เบาเลยเนี่ย เอ้าไอ้ควายนี่เอ้า เฮ้ย come back guys where you go man ตามไปครับ อะไรอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยเจอสเต็ปโดดข้าม เควินคอหัก เควินมึงไม่เคยออกกำลังกายเลยหรือไงวะไอ้สัสโดดได้แค่นั้นเลยนะมึงอย่าโดดเลยดีกว่า ไม่เควินมึงโดดไม่ได้ฉะนั้น เฮ้ยกูล็อก เอ้นี่ วงล้ออินดี้ตกเป็นน้ำไปซะ ไม่ได้แดกกูหรอก มันจะเบิ้ลเหรอเนี่ยมึงอันเดียวไม่พออีกเหรอ มันไม่มีเบิ้ล ลูกเล็กเย้ปี กากอะไรก็หลบได้โอ้โห ดูไก่แม่งกวนตีนเนี่ย กวนตีนเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องเจอกูแล้วเดี๋ยวกูบวกแม่งเลยเนี่ย มาไปไหนล่ะ หนีโอ้ไก่เว้ย ต่อยกูเลยดีกว่ามา เฮ้ย อ้าว fuck why are you waiting for น่าวางกับดักเนียน ดู ปีนหนีไปได้เหี้ย เนียนเนาะ น่าไอ้เหี้ยนั่นวางกับดักเนียน What are you waiting for อย่าปล่อยนะ จะ surrender ลงไปชื่อโอ้โหลงหลุมพอดีเลย กับดักมึงนี่แน่นอนจริงๆเลยนะเนี่ย ขนาดกูต้องยอมมึงเลยนะ เอ้าไอ้เหี้ย มึงจะมัดหาพ่อมึงเหรอไอ้กูฆ่าแม่งไงไอ้สัส อุ้ยมีของแถมโอ้โหมีเบิ้ลไอ้สัตว์แล้วกูจะโดดมาได้ยังไงเนี่ยกับดักมึงนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย เกาะก่อนจอดึงมันลงมา คอหลุดไปเควินคอมึงหล่นไปข้างล่างแล้วเควินเลย กูรู้แล้ว ไอ้เชี่ย อ๋อไอ้นั่นแน่เลย นี่นี่นี่อันนี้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  นานไอ้ควายมึงดีไปไหนพ้นไม่รอดกูหรอกเดี๋ยวมึงโดนกูคิวโดนเดี๋ยวกูไล่คิวเลยเฮ้ย ไอ้ตัดแค่นี้มึงงกเหรอเฮีย แม่ง เฮ้ย เซ็งเลย What the Jesus No no ข้างล่างเป็นน้ำ No run away you got to run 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 ตามกูไม่ทันเดแซด โอ้ยไม่เควินเควินมาจะโดนแมงมุมแดกไม่ได้นะ ไปเลยเควินเจ้าจง no no เอามึงช่วยกูแล้วเนี่ย no no โดนเสียบไม้ย่าง โอ้ยเควินเจ้าจงวิ่งไป ก่อนเจ้าจะโดนแมงมุมยักษ์แดกนะ no ก็รู้แล้วก็รอให้ไก่มันในนั่นไง เออ มาดิไก่เอ้ย มาดิ ขอบใจเพื่อน thanks dude ไม่ถึงครับพี่น้อง ไม่ เควินมึงโดนเสียบมาครั้งที่สองนะเควินครั้งที่สามมึงจะกลายเป็นลูกชิ้นของมันไม่ได้ มึงต้องบรรลุคราวนี้ ตึ๊ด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 เฮียมาแล้วสัตว์ ตึ๊ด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  เร็วๆดีกูจะไปสู่ความเวิงว้างไงเนี่ย